ขั้นตอนนี้คือเป็นขั้นตอนในการเรียกว่าเชลได คือการทดสอบทดลอง อันนี้คือครั้งแรกที่เราทำเนี่ย คือต้องเติมน้ำซุป เพราะว่าเราเอาเส้นเนี่ยไปคลุกกับหัวน้ำซุปไอซุปราเมงแบบข้มข้นนะครับ แล้วก็เอามาต้มน้ำ ต้มน้ำเปล่าครับ ต้มน้ำเปล่าอยู่ประมาณสามร้อยซีซี สามร้อยซีซี แล้วก็เอาเส้นที่เราเตรียมมาเนี้ย เส้นพร้อมกับน้ำซุป พร้อมกับ หมูชาชู วากาเมะต้นหอมที่เราแพ็ค อันนี้คือ การการผ่าน การ ทำมาแล้วประมาณ สิบห้าวันนะครับ เรามาลองดูกัน ว่าเราทำราเมง frozen สิบห้าวันเนี่ย มันจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง เส้นมันจะเป็นยังไง เส้นมันจะขาดไหม ไม่รู้ อันนี้คือขั้นตอนแรกในการทดลองที่เราทดลองทำดูนะครับ คือการเป็นการนำเสนอที่ดีมาก เพราะว่าเราจะเห็นเลยว่า เฮ้ย น้ำซุป ที่ถูกคลุกมากับเส้น มีหมู มีวากาเมะ แล้วก็มีต้นหอม ทุกอย่าง เราแค่เติมน้ำใส่ถ้วยแล้วก็เอาวางบนเตา ใส่ถ้วยเข้าไมโครเวฟ หรือไม่งั้นก็ใส่หม้อ เอาน้ำร้อนเทใส่ แล้วก็วางบนเตา รอให้มันเดือด ก็กินได้ แต่ว่ามันสะดวกสบายสำหรับคนอยู่หอนะครับ เอาใส่ถ้วย แล้วก็เข้าไมโครเวฟได้เลย แต่เวอร์ชันนี้คิดว่ารอบนี้คิดว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ดูรอบหน้า รอบหน้าจะดีกว่านี้ครับ รอบหน้าเราจะพยายามทำให้ดีกว่านี้นะครับ